สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WayTnews กับข่าวสารความจริงที่โลกรู้แต่เราอาจจะยังไม่รู้ โดยที่ผ่านมาปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมในกาซาองค์กรหนึ่งที่อยู่หน้างานและออกมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่จนชาวโลกได้เห็นความจริงที่ต่างจากการสร้างภาพโฆษณาที่เอลและสหรัฐได้มีการเผยแพร่ออกไปต่อชาวโลกและองค์กรนี้ได้ถูกสหรัฐและประเทศที่อยู่ภายใต้อาณัติประกาศตัดงบสนับสนุนไปนั้นนั่นคืออันวาแต่วันนี้ ยู เอ็น มีมติสวนทางกับสหรัฐรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
ขอเริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกาในขณะนี้บรรยากาศการชุมนุมการประณามการกระทำอันโฉดทรามของเอลได้มีการปะทุขึ้นในมหาวิทยาลัยทั่วสหรัฐแล้วโดยวันนี้อัลยาซีราได้มีรายงานว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหัวก้าวหน้าของสหรัฐได้กล่าวว่าการประท้วงที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียถือเป็นการจุดชนวนให้เกิดกระบวนการความสามัคคีในกาซาทั่วประเทศแล้วขณะนี้การประท้วงได้มีการแพร่กระจายไปยังมหาวิทยาลัยอื่นๆหลังจากที่นักศึกษารวมถึงอิสราฮาซีลูกสาวของโอมาได้ถูกจับกลุ่มที่มหาวิทยาลัยในนิวยอร์กเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่โอมาก็ได้กล่าวในขณะที่เธอถูกจับกลุ่มว่าดีใจที่ได้เห็นความสามัคคีแบบนี้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับการดับชีพให้หมดเผ่าพันธุ์ในกาซาและความสนใจเรื่องนี้ยังคงต้องอยู่ต่อไปประธาน ยู เอ็น จี เอ แห่งสหประชาชาติสัญญาว่าจะสนับสนุนอย่างเต็มที่สำหรับอนาคตของอันวาอัลยาซีราได้มีการรายงานวันนี้ครับว่าเดนิสฟรานซิสประธานสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้กล่าวว่าอันวาเปรียบเสมือนเส้นชีวิตสำหรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสหลายล้านคนและฟิลิปลัสซาลินีหัวหน้าหน่วยงานสามารถไว้วางใจได้ว่าเขาจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ผมทราบชัดเจนว่าสมัชชาใหญ่ในฐานะผู้ดูแลคำสั่งของอันวามีหน้าที่ในการรับผิดชอบและรักษาอนาคตของอันวาทั้งทางการเมืองและทางการเงินฟรานซิสกล่าวการทบทวนอันวาพบว่าหน่วยงานได้มีการจัดตั้งกลไกและกระบวนการจำนวนมากเพื่อให้แน่ใจว่าสอดคล้องกับหลักการด้านมนุษยธรรมโดยเน้นที่หลักการความเป็นกลางและมีแนวทางในการพัฒนาความเป็นกลางที่พัฒนาขึ้นมากกว่าหน่วยงานอื่นๆของ ยู เอ็น หรือ เอ็น จี โอ ที่คล้ายคลึงกันเรื่ององค์กรอันวายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเบลเยียมก็ได้มีการออกหน้าไม่สนใจความคิดเห็นของสหรัฐเช่นกันอัลยาซีราได้มีการรายงานวันนี้ครับว่าฮัจยาลาบีบได้กล่าวว่าสำหรับเบลเยียมคือความถูกต้องในการสนับสนุนอันวาต่อไปหลังจากรายงานใหม่ของสหประชาชาติได้มีการประเมินความเป็นกลางขององค์กรเชิงบวกซึ่งรายงานระบุอย่างชัดเจนว่าอันวาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถถูกแทนที่และขาดไม่ได้สำหรับชาวปาเลสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเบลเยียมกล่าวลาบีบยังมีการเรียกร้องให้ประเทศอื่นๆที่ได้ตัดสินใจระงับการบริจาคให้ตัดสินใจใหม่และกลับมาสนับสนุนอันวาอีกครั้งเป็นการหักหน้าออสเตรีย อิตาลี เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกาอย่างไม่ใยดี ไบเดนช่วงนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่สบายนะครับ เราไปต่อกันที่สหรัฐ อัลยาซีราได้มีการรายงานวันนี้ครับว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ พบปะผู้แทนสหรัฐ อเล็กซานเดรีย โอคาซิโอ คอเตส และสมาชิกสภานิติบัญญัติเสรีนิยม คนสำคัญอีกสองคน ที่คัดค้านการกระทำของเอลในกาซาและคัดค้านการกระทำของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันจุกรูของเอล การประชุมดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่ไบเดนสนับสนุนการกระทำของเอลในกาซาทำให้พรรคเดโมแครตแตกแยก ส่งผลให้กลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของไบเดนต้องเผชิญหน้ากันก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สมาชิกสภานิติบัญญัติได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของเอลอย่างรุนแรง โดยเมื่อเดือนที่แล้วโอคาซิโอคอเตสได้กล่าวถึงสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาว่าเป็นการดับชีพลบเผ่าพันธุ์ที่ทำอย่างเปิดเผยที่สุดเท่าที่เคยมีมา อัปเดตข่าวสารความจริงได้ที่ WayTnews กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านจะดาวน์โหลดเพื่อแชร์ต่อหรือโพสต์ต่อในทุกแพลตฟอร์มทำได้ครับ เพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTnews ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน